ดูดิ ลูกใครก็ไม่รู้ ทำไมถึงมาคุ้ยขยะหากินอย่างนี้วะ พ่อแม่คงไม่อยากเลี้ยงหรอกมั้ง เนี่ยแหละนะ มีลูกเมื่อพร้อม
นั่นดิ น่าสงสารจังวะ
นี่เธอ ชื่อจีนใช่ไหม พ่อแม่เธอไม่ต้องการเธอแล้ว หลังจากเนี้ย เธอมาอยู่กับฉันแล้วกัน
คุณเป็นใครคะ
ฉันน่ะเหรอ อีกหน่อยฉันก็เป็นแม่เลี้ยงของเธอไงล่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เธอต้องเรียกฉันว่าคุณหนา แล้วก็รีบทิ้งไอ้ขนมนี่ซะ กินอันนี้
ขอบคุณนะคะคุณน้า
ไม่ต้องมาขอบคุณฉัน พอเธอโตขึ้น เธอก็เอาไส้กรอกนี้มาคืนฉันแล้วกัน
คุณน้าคะ หนูอยากกินองุ่นค่ะ
ไม่มีเงิน
หนูขอยืมคุณก่อน ถ้าหนูโตขึ้นหนูจะมาคืนค่ะ
ไม่ให้
คุณน้าคะ หนูสอบติดมหาลัยแล้วนะคะ
เป็นผู้หญิงไม่เห็นจำเป็นต้องเรียนมหาลัยเลย ฉันไม่เรียนก็ยังมีชีวิตที่ดีได้
หลังจากนั้นพอฉันเรียนจบ ฉันก็ได้ออกจากบ้านหลังนั้น แค่เดินออกมาส่ง น้าก็ไม่มา
คุณนาครับ คือ ผมอยากจะขอจีนแต่งงานนะครับ
จะมาขอเหรอ ได้สิ เอามา20 ล้าน
20 ล้าน นี่นาจะบ้าไปแล้วเหรอคะ
น้าครับลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คือ เงินผมมีไม่พอหรอครับ
ไม่มีก็เลิกซะสิ
แต่ว่า คุณน้าครับ
ที่รัก เราไปกันเถอะ
หลังจากวันนั้น
พวกเรา เลิกกันเถอะ
ไม่นานพวกเราก็เลิกกัน และฉันก็ได้มีแฟนคนใหม่ เขาดีกับฉันมาก และพวกเราก็ได้มีบ้านด้วยกัน สุดท้ายพวกเราก็มีข่าวดี ฉันมีลูก และฉันก็อยากจะบอกข่าวดีนี้กับน้าเป็นคนแรก จนกระทั่ง
ฮัลโหลค่ะ
นี่ใช่เบอร์ของญาติคุณตุ๊กตาหรือเปล่าคะ พอดีว่าตอนนี้คุณตุ๊กตากำลังป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่2นะคะ วันนี้เลยต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนค่ะ ไม่ทราบว่าญาติจะ
น้องจ๊ะ พี่ขอองุ่น2 โล พอดีลูกเลี้ยงพี่เขาชอบ ฮัลโหลพี่นุ มีเงินให้ฉันยืมไหม พี่เดือน พอจะมีเงินให้ฉันยืมไหม คืออย่างนี้พี่ พอดีลูกเลี้ยงฉันน่ะเขาอยากเข้ามหาลัย
การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี สุขภาพของคุณแข็งแรงมากๆเลยนะครับ คุณแม่ของคุณปลอดภัยแล้วนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
แม่ เดี๋ยวแม่จะได้เป็นคุณยายแล้วนะ
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกท้องกับไอเด็กนั่น ไอเด็กนั่นมันไม่ใช่คนดี
โหยแม่ จีนมันเป็นเด็กที่เขาเก็บมาเลี้ยงไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ แต่รู้ไหมแม่เลี้ยงมันโคตรรวยเลยนะแต่เดี๋ยวก็ตายละ
ใครบอกว่าจีนไม่มีแม่ ฉันนี่ไงแม่จีน แกมันไม่เหมาะกับลูกฉัน แกรีบไสหัวออกไปจากบ้านฉันเลยนะ แกรีบพูดสิว่ามันไม่ใช่ลูกไอ้คนเลวนั่นน่ะฮะ แกพูดสิ ฉันไม่ยอมรับ แกไปเอาออกซะ
ไม่ใช่ค่ะแม่ แต่เดี๋ยวครั้งหน้าหนูพามาแนะนำนะคะ หลังจากนี้เรามาอยู่ด้วยกันนะแม่
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ